วันนี้เรามาเผาถ่านกันค่ะ เผาถ่านบำรุงดินด้วยเตาตายักษ์ เตาตายากิ ไฟลุกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังลุกเลย ร้อนมาก อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ แต่รู้ว่าร้อนมาก ดูใกล้ๆค่ะ ถ่านที่ได้เราจะเอาไปบำรุงดินนะคะ ถ่านที่ได้จะเป็นแบบนี้ นี่คือกิ่งพันธุ์ที่เราทำไม่ติดนะคะ แล้วก็เอามาเผา ใช้เป็นถ่านบำรุงดินอีกค่ะ อีกทีนึงค่ะ ตอนนี้ไฟติดแล้ว